หากเปรียบชีวิตเป็นดั่งต้นไม้ จะแพร่กิ่งก้านสาขาปกคลุม เป็นที่พักพิง ให้ความอบอุ่น มั่นคง ร่มเย็น ชุ่มชื่น ฉันใด กว่าสี่ทศวรรษของสถาบันแห่งนี้ที่เติบใหญ่ มั่นคง ให้การศึกษา เสริมสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติอย่างมากมาย เฉกเช่น ฉันนั้น โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา เป็นโรงเรียนคาทอลิก ประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สาม ถนนเซนต์แมรี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยความเห็นชอบของพระดาฟิลิปอำนวยปินรัตน์ อธิการเจ้าคณะเซนต์คาเบรียลในขณะนั้น ซึ่งได้รับเชิญจากมุขนายกอาแลงวังกาแวคให้มาเปิดโรงเรียน พระดาฟิลิปได้มอบหมายให้พระดาซิมิออนเปอร์ติโตขออนุญาตตั้งโรงเรียน ดังนั้นโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาจึงได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างโดดเด่นเป็นสง่า ในบริเวณพื้นที่ สี่สิบสี่ ไร่ สี่สิบห้า ตารางวา โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา เป็นโรงเรียนอันดับที่ สิบสอง ของโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ในอดีตมีภราดาหลายท่าน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนทำหน้าที่บริหารโรงเรียน ปัจจุบันมีภราดาวิทยาเทพกอม ดำรงตำแหน่งผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการ และมีคณะภราดาทำหน้าที่ร่วมบริหาร มีคณะผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ได้ดำเนินงานและสนองตามหลักปรัชญาและนโยบายของโรงเรียน มีการพัฒนาและประเมินผลงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศ ตามคติพจน์ของโรงเรียนที่ว่า Labor Omnia Vincit ซึ่งหมายความว่า ความวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ สีประจำโรงเรียนคือ สีแดง ขาว มีพระนางมารียาเป็นที่รักและเคารพบูชาร่วมกัน นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีการแบ่งโซนอาคารเรียนและอาคารประกอบการให้เหมาะสม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะของผู้เรียน ทางด้านวิชาการ และทักษะด้านอาชีพให้กับนักเรียน ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ และมีอาคารเรียนที่สวยงาม และเพียงพอต่อจำนวนผู้เรียนและปลอดภัย และมีการจัดแบ่งอาคารเรียนตามระดับชั้นเรียน อาคารเรยินาเชลี อาคารเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อาคารอัสสัมชัญและอาคารมงฟอร์ตสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อาคารคาเบรียน อาคารเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา อาคารอาแลงวังกาแวกสำหรับนักเรียน English Program อาคารหิรัญสมโภช อาคารเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย และนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ในการเรียนการสอน มีการจัดหลักสูตรการสอนอย่างหลากหลาย โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาได้ให้โอกาสค้นหาตัวตน และความฝัน ที่นี่เรามีครู มีเพื่อน มีชุมชน มีห้องสมุด มีสื่อการสอน นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวก มีสนามกีฬาในร่ม และสนามฟุตบอลหญ้าเทียม มีการบริการต่างๆ ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ ฝึกฝน ค้นคว้า ที่สำคัญ เรามีจิตวิญญาณของการใฝ่รู้ ใฝ่ดี มีเวที มีเสรีภาพ ที่จะค้นหาตัวตน ตามความฝันของตัวเอง เหมือนดั่งพี่ๆ ที่ได้สร้างแบบอย่างที่ดีไว้ กว่า ห้าสิบ ปี ที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ได้อบรมบ่มเพาะ ต้นกล้าแต่ละต้น ด้วยความรัก ความเมตตา ความหวัง และที่สำคัญด้วยหัวใจ กว่า ห้าสิบ ปีที่ผู้คนแต่ละรุ่นได้ก้าวเดินบนเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่มีข้อจำกัดเรื่องสถานภาพ ฐานะ กว่า ห้าสิบ ปีที่ผู้คนหลากหลาย ได้อุทิศทุ่มเทความรู้ค้นหาตัวตน และเติมเต็มความฝัน จนประสบความสำเร็จงดงามบนเส้นทางนี้ โอกาสและอนาคตอยู่ในมือของทุกคน เราชาวแดงขาว มีความภาคภูมิใจในสถาบันศึกษาแห่งนี้ ที่ยึดมั่นในศีลธรรมความดี ฝึกการเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก การยอมรับ การช่วยเหลือพึ่งพากันและกัน ปลูกฝังให้เป็นผู้มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สมดั่งคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมนำความรู้ ดั่งประดุจแนวทางการดำเนินการ การให้การศึกษาเสมอมา และเราขอให้คำมั่นว่า โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา จะมุ่งพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้ประสบแต่ความเจริญ และความเป็นเลิศทางการศึกษา ให้ก้าวไกลตลอดไป